เว้ย ได้กล่องสุ่มไม้กายสิทธิ์ Harry Potter มาไปแกะกันดีกว่าว่าได้ตัวไหน กล่องสองกล่องเนี้ยมันจะเป็นแบบไม้กายสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายเนาะเรามาเริ่มจากตัวร้ายกันก่อนดีกว่าว่าได้ตัวไหนนะฮะคือในตัวนี้เขาก็จะมีเป็น 9 อันใช่ไหมเราจะให้เวลา 3 วิแล้วไปรู้กันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหน 3 2 1และไม้กายสิทธิ์ฝ่ายร้ายที่เราได้นั่นก็คือ ยังไม่บอกของใครวะ อันนี้มันเป็นฐานวางกับตัวแบบตรามารเว้ย ฉันได้ไม้กายสิทธิ์ของโวลเดอมอร์สวยนะ เอาดีๆ เป็นสัดส่วนที่มันย่อมาจากไม้กายสิทธิ์จริงนะซึ่งไม้กายสิทธิ์อันจริงที่เขาใช้ในภาพยนตร์มันจะมีความยาวกว่านี้ อันนี้เขาน่าจะเป็นแบบ feel แบบพอตั้งโชว์ได้อะไรได้ แกดูดิ detail อ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าครับ นี่ไปเป็นงูนากินีวะเนี่ย ดูดิ แล้วก็เอาไม้กายสิทธิ์จิ้มหัวลงปึ้งก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นไม้กายสิทธิ์ของลอร์ดวอลเดอมอร์นะครับหรือคนที่ไม่ควรเอ่ยนามในโลกของผู้วิเศษนะครับผมไปดูกันดีกว่าว่าอีกอันหนึงเป็นอะไร ถ้าได้ Harry Potter นี่ฉันกรี๊ดนะ เรามาเดากันดีกว่าครับว่าในนี้เนี่ยเราจะได้อันไหนนะฮะ3 2 1และไม้กายสิทธิ์ที่เราได้มานะครับ อุ๊ยเอ๊ะ อันนี้ของใครวะจินนี่วีสลีย์ปะวะ น่าจะใช่ นี่ไงของจินนี่วีสลีย์เดาถูกว่ะ เป็นฐานวาง แล้วก็มี charm ที่เป็นแบบอันนี้เนี่ยจะเป็นคาถาผู้พิทักษ์ของเจ้าของไม้กายสิทธิ์ที่เสกออกมานะครับผมอย่างของจินนี่วีสลีย์เนี่ยก็จะเป็นรูปม้าเนาะนี่ก็จะเป็นอะไรแบบนี้ตั้งสวยงามนะฮะ ชอบอ่ะด้วยแล้วในราคาแบบหลักร้อยนะถ้าเต้จำไม่ผิดเนี่ยประมาณแบบ700-800อะไรเงี้ยเป็นของฝากดีๆอะไรเงี้ยใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด follow ช่องเต้เอาไว้เพื่อติดตามสิ่งที่น่าสนใจต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมitisTAEขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย